สวยมากคุณจิ๊บสวยมากเลยดู
ด้วย เหมือนเมืองในสวรรค์เลย
ใช่ใช่แล้วดู
ดูสิคะสวย
แล้วดูบนถ้ำก็ทำเหมือนจริงมากนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคุณแหม่มใจกลางเมืองขนาดนี้
ใช่ใช่มี
จะทำได้ขนาดนี้แล้วคนเยอะมากเลยค่ะ
ถูกค่ะถูกจุดแรกนะคะคุณจิ๊บที่เรามาถ้ำนาคาไม่น่าเชื่อว่าอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพอยู่ตรงช่วงไหนของกรุงเทพคะ
อยู่ดอนเมือง
อ๋ออยู่ตรงดอนเมือง
เอ่อเขาเรียกว่าวัดวัดไผ่เขียว
อ๋อวัดไผ่เขียว
วัดไผ่เขียวนะคะ ใจกลางเมืองเลยของกรุงเทพ
ใจกลางเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็ได้มาเที่ยวแล้วก็ถือโอกาสกราบสักการะบูชา
อ่า ใช่ เข้ามาจุดแรกก็คือค่ะก็คือบูชาองค์ตามสีวันเกิดได้เลย
องค์ละ ใช่ค่ะ
นะคะองค์ปู่พญานาคแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วย
สวยมากคุณจิ๊บสวยมากเลยดู
เหมือนเหมือนเมืองในสวรรค์เลย
ใช่ใช่แล้วดู
ดูสิคะสวย
แล้วดูบนถ้ำก็ทำเหมือนจริงมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูโคมไฟ
ค่ะ
ดูโคมไฟ
แล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ชั้นนี้ชั้นเดียวนะ ข้างบน
อ๋อมีชั้นสองด้วยมีข้างบนด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะข้างบนก็จะมี เดี๋ยวเราจะพาไปดู
ได้อ๋อนี่เขาจำลองมาจากถ้ำนาคาจริง
ใช่ใช่ค่ะ สวยมาก
ๆอันนี้ก็คือหน้าพระพักตร์ของท่านนะคะ
ค่ะ
หน้าพระพักตร์องค์สี
ไปค่ะ เราไปไหว้กัน
ไปค่ะ
ใช่ค่ะ สวยไหมคะคุณแม่
สวยมากค่ะองค์สีชมพูนะคะแล้วก็ตรงเอ่อตรงพระเศียรของท่านก็จะมี
ค่ะ
เขาเรียกว่าพระจักรพรรดิถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ค่ะ อ๋อพระจักรพรรดินะคะ
องค์พระจักรพรรดิ ใช่
ไม่น่าเชื่อนะคุณแหม่มใจกลางเมืองขนาดนี้
ใช่ใช่มี
จะทำได้ขนาดนี้แล้วคนเยอะมากเลยค่ะ
ถูกค่ะถูกค่ะ
ถ้ำนาคาวัดไผ่เขียว ตั้งอยู่ภายในวัดไผ่เขียว เขตดอนเมือง กรุงเทพ เป็นถ้ำจำลองที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม และให้ประชาชนมากราบไหว้บูชา ภายในมีรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ผู้คนศรัทธา เชื่อกันว่าเป็นสถานที่เสริมสิริมงคล ช่วยคุ้มครอง และบันดาลโชคลาภแก่ผู้มากราบไหว้ จึงเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญทางพุทธศาสนา และแหล่งท่องเที่ยวเชิงศรัทธาในกรุงเทพค่ะ
สวยมากเลยมีพระแก้วมรกตสวยมากมากเลย